เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีน้องอุ๋งอิ๋ง มาเบิ่งดูค่ะนี่พี่น้องเอ้ย เต้ยลาอีหยังมาสิกระดอกกระเดือแท้เนาะ พัดลมก็มา แสงก็มา เสียงก็มา น้ำก็มา เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งแล้วก็ม่วนยาวยาวยาวเข้าไปนำกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไผบ่อยากหัวก็ให้มันฮู้ไปงานนี้ เบิ่งแล้วก็สดชื่น ยิ้มเปอะยิ้มเปื่อย เห็นสปิริตการทำงานของน้องเพิ่นเนาะ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีกผู้หนึ่งเพิ่นก็จะแม่นโพดเนาะ น้องเบียร์บ่หรือผู้ใดล่ะนี่ ถือพัดลมแผ่แว่แผ่แว่ เต้ยนำกันห้าวจ้าวคักขนาดเลย ฝนก็ตกแฮงแท้ๆ ก็บ่ได้เป็นอุปสรรคในการแสดงของพี่น้องเนาะ ถอดเสื้อถอดผ้ามาเล่นเต้ยลากัน เป็นไงว่าถอดเสื้อถอดผ้าก็ถอดชุดงามออกละเด้ สิเมือละเด้ เจ้าภาพเพิ่นมาให้แสดงต่อกะ ชุดใดก็เอา พัดแฮงห้าวแข่งจ้าว ต้องชื่นชมได้ ผู้แสดงเพิ่นก็เต็มที่เนาะ ผู้ฟังเพิ่นแหม ผู้มาเบิ่งมาชมกะ ฝนตกฝนรินแฮงๆ ซะ กะยังบ่เมืออยู่เนาะ ขอว่ามักหลาย มักหลาย มักหลายเนาะค่ะเนาะ เอาจ้าว จ้าว ยาว ยาวเข้าไปเนาะค่ะเนาะ เอาเบิ่งนำกันซะ มื้อนี้คุณครูบ่อธิบายหยังดอก เอาเบิ่งภาพในคลิปของเพิ่นเนาะ ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปเพิ่นเนาะ เอามาให้เฮาได้เบิ่งแล้วก็ได้ชื่นชมนำกัน คุณครูก็เบิ่งแล้วก็ โอ้ย จะแม่นโพดเนาะ พี่น้อง นักแสดงเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็พออกพอใจ จะแม่นมุกพัดลมนี่โด่งดังไปไกล เป็นโอกาสเนาะ เป็นโอกาสดีๆ ของพวกเฮาเลยว่า ต้องขอบคุณเพิ่นผู้ที่เอามุกพัดลมมาเล่น มาแสดงให้พวกเฮานี่ได้ดี หยังก็ได้ดีใจได้ชื่นชม แล้วก็ม่วนม่วนนำกัน แม่นบ่ล่ะคะ เอ้า พี่น้องเอ้ย จ้าวเข้า จ้าวเข้าค่ะ ฝนตกก็บ่แม่นอุปสรรค ฝนตกมาแล้ว พัดลมมา แสงมา แล้วก็ได้หยังก็ได้ฝนมานำจ้า